แค่เลจะสอนทำปลาทูมันสูตรนี้เอาไปทำขายได้เลย สอนแบบละเอียดเลยนะคะ ถ้าดูตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปเนี่ยสามารถเอาไปทำขายสร้างอาชีพได้เลย หรือปรับเปลี่ยนปรับปรุง ปรับรสชาติเพิ่มเติมตามที่ตัวเองชอบได้เลย ปลาทูมันที่แค่เลทำออกมาก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้ ไซส์นี้จะประมาณ สามถึงสี่ ตัวโล ตัวสวยๆใหญ่ๆเลยนะคะก่อนจะไปรับชมคลิปค่ะ ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วย มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ปลาทูค่ะ เมื่อเราได้มาเป็นปลาทูแช่ฟรีซตัวจะแข็ง เราจะนำมาแช่น้ำเปล่าสักประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง หรือจนกว่าปลาจะอ่อนนะคะ หลังจากที่ตัวปลาอ่อนแล้วนะคะ เราจะทำการควักไส้ค่ะ วิธีควักนะคะ เราก็ดึงตรงเหงือกเขานะคะ ดึงเหงือกแล้วตัวพวงไส้ของเขาจะขึ้นมาด้วยค่ะ เนี่ยทำตามในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ใช้มือสองข้างค่ะ นี่คอยจับดึง ถ้าตัวใหญ่ไปเนี่ยพอดึงออกมาแล้ว เรากลัวไม่หมดก็ใช้มือนะคะ ล้วงไปที่ท้องอีกทีหนึ่งค่ะ ปลาทูของแค่เลเป็นปลาทูตัวใหญ่ไม่ต้องกลัวท้องแตก เวลาเอาไปทอดเนี่ยท้องก็จะไม่แตกท้องจะสวยอย่างแน่นอนจ้า ปลาทูของเรานะคะ ทั้งหมด หก ตัวก็น้ำหนัก สอง กิโลกรัมค่ะ หลังจากที่เราควักไส้ออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำไปล้างน้ำเปล่าทำความสะอาด วิธีการล้างน้ำทำความสะอาดนี่ก็สำคัญมากๆเลย เราจะล้างหลายๆรอบถ้ามีสายยางใช้สายยางฉีดเข้าไปในท้องแบบนี้เลยค่ะ เพื่อให้ข้างในเนี่ยออกหมด ถ้าเราล้างในท้องไม่เกลี้ยงก็จะทำให้ปลาขมปลาเหม็นตุนะคะ เนี่ยเอาสายยางฉีดเข้าไปเลยจ้า ล้างหลายๆรอบ รอบเนี่ยเห็นไหมคะ รอบแรกเนี่ยจะมีน้ำสีชมพูน้ำเลือดแบบนี้ แสดงว่ายังไม่ได้ ล้างจนกว่าน้ำตัวปลาที่เราล้างเนี่ยจะขาวใส นั่นแปลว่าสะอาดดีค่ะ เวลาเอาไปทำปลาทูมันเนี่ย เวลาเอาตากจะไม่เหม็นจะไม่ตุจะไม่ขมเลย นี่ อันนี้เริ่มใสแล้วนะคะ น้ำที่สาม เดี๋ยวจะล้างอีกสักประมาณสองน้ำให้เขาใสกว่านี้ก็ใช้ได้ค่ะ หลังจากที่ล้างปลาทูเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ทำการพักสะเด็ดน้ำค่ะ ปลาสวยๆแบบนี้ถ้าใครทำขายขายง่ายมากๆ เพราะคนไทยนิยมกินปลาทูมันตัวใหญ่ๆเนาะ ปลาทูที่ใช้ในคลิปนี้เป็นปลาทูโอมาน ปลาทูโอมานทำปลาทูมันเนื้อมันอร่อยมาก และอีกหนึ่งอย่างที่ คนนิยมก็จะเป็นปลาทูอินเดียหรือปลาทูจีนนะคะ คนจะนิยมมาก เวลาเลือกมาทำเนี่ยเราก็เลือกให้ไซส์ใหญ่ๆนะ มันจะขายได้ง่ายขายได้สะดวก แล้วเวลาเอาไปทอดเนี่ยท้องมันจะไม่แตกท้องมันจะสวยค่ะ ถ้าตัวเล็กเนี่ยท้องมันจะมีโอกาสแตกได้ง่าย มันจะทำให้ไม่สวยเนาะ หลังจากพักสะเด็ดปลาทูแล้วเดี๋ยวเราก็นำปลาทูมาใส่กล่องพลาสติกแบบนี้ได้เลยเป็นกล่องพลาสติกที่มีฝาปิด หรือใครจะใช้กะละมังก็ได้ เวลาแช่น้ำเนี่ยเราก็หาอะไรมากดปลาทู หรือจะใช้เป็นถุงนะคะ เป็นถุงร้อนเนี่ยแช่ในถุงมัดปากถุงก็ได้ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลย สูตรนี้จะเป็นสูตรที่หนึ่งนะ เดี๋ยวแค่เลจะมีสูตรที่สองลงไว้ให้อีกคลิปหนึ่ง สูตรที่หนึ่งเราจะใช้วิธีการหมักด้วยน้ำปลา น้ำปลา หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ ถัดไปค่ะ จะเป็นน้ำตาลทรายตัดรสชาติทั้งหมด ยี่สิบห้า กรัมจ้า แล้วก็ใส่ผงปรุงรสรสดีนะคะนี่ ผงปรุงรสรสดีทั้งหมด ห้าสิบ กรัมค่ะ ใส่สามอย่างนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็หาทัพพีหรือว่าไม้นะคะ มาคนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันค่ะ หอมมากๆเลย สูตรนี้เราใช้เป็นสูตรหมักน้ำปลา เดี๋ยวสูตรหน้าสูตรที่สองเราจะมาบอกสูตรวิธีหมักเกลือ ซึ่งจะง่ายมากกว่านี้ และถ้าใครทำขายจะลดต้นทุนได้มากกว่านี้ค่ะ หลังจากที่เราคนน้ำละลายดีแล้วนะคะ เราก็นำน้ำเนี่ยมาราดตัวปลาทูที่เราเลี้ยงใส่กล่องไว้ได้เลย น้ำจะต้องท่วมตัวปลาทูนะ ส่วนผสมน้ำที่แค่เลให้ไปเนี่ยใช้ได้กับปลาทูไซส์ใหญ่ สามตัวโลแบบนี้ ทั้งหมด สองโล แค่เลก็จะหาอะไรหนักๆมากดทับ แล้วก็ปิดฝากล่องพลาสติกไว้นะคะ ให้แน่นหนาให้เรียบร้อยค่ะ ถ้ามีเป็นถุงก็เอายางวงมัดปากถุงให้เรียบร้อย จากนั้นเราจะนำไปแช่ในตู้เย็นค่ะ นี่ใส่ตู้เย็นในช่องผักธรรมดาไม่ถึงกับช่องฟรีซนะคะ เราทำตั้งแต่เวลาตอนนี้ที่จับเวลานะ เวลาหนึ่งทุ่มค่ะ พรุ่งนี้เช้าช่วงประมาณสักเจ็ดโมงเราก็จะนำมาตากค่ะ เช้าวันใหม่แล้วค่ะ ข้ามมาให้ดูเลยเนาะ อันนี้คือเวลาเจ็ดโมงเช้านะคะ เราทำไว้หนึ่งทุ่มเมื่อคืน เราก็เอาออกนะคะ เดี๋ยวดูตัวปลาทู สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรไม่เค็มมากค่ะ เป็นสูตรเค็มน้อยอร่อยนัว อ่ะ เดี๋ยวดูตัวปลานะคะ ตัวปลาเนี่ยเขาจะแข็งแข็ง ก็ลองจับดูถ้าตัวปลาแข็งแข็งแบบเนี้ยเนี่ยค่ะแสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ ปลาของเราเนี่ยหมักเป็นแล้วค่ะ หมักเป็นก็คือเครื่องปรุงและส่วนผสมเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วค่ะ จะไม่เสียไม่เน่านะ เมื่อเราเอาไปเก็บไว้นาน เอาไปเก็บไว้ในช่องฟรีซค่ะ นี่ดูตัวปลาแข็งๆ ก็เอาขึ้นใส่ในกระมังได้เลยจ้า นี่สวยมากๆเลยนะคะเนี่ย สูตรนี้ทำขายได้จริงนะคะ ได้สูตรมาจากแม่ค้าตลาดที่เขาขายปลาทูมันนี่แหละ เขาใจดีไม่หวงสูตรเนาะ สามารถทำขายได้เลย ใครที่กำลังตกงานหรือกำลังมองหาอาชีพเสริม ลองเอาปลาทูมันเนี่ยไปทำขายเป็นอาชีพเสริมดู ก็เป็นหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะคะ ของกินเนี่ยยังไงก็ขายได้อยู่แล้วเนาะ ในส่วนของน้ำที่เหลือเนี่ยไม่ได้ทิ้งนะ เดี๋ยวแค่เลจะเก็บปิดฝาใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวช่วงเย็นมีตลาดนัดจะไปซื้อปลาทูตัวเล็กมาแช่น้ำไว้ <laughs> หมักปลาทูเล็กเป็นปลาทูแดดเดียวไปเลยค่ะ อ่ะ หลังจากที่เรานำปลาทูพักขึ้นจากน้ำแล้วนะคะ นำมาใส่กระมังแบบนี้และใช้ยางวง มัดหางปลาทูค่ะ ประกบสองตัวเข้าหากัน เดี๋ยวเราจะเอาไปแฝนไว้นะคะ เราใช้วิธีการแฝนเราไม่ตากเนาะ เนี่ยค่ะ ประกบแบบนี้ใช้วิธีการแฝนกับเชือกเอาค่ะ หรือว่าใครมีราวเหล็กนะคะ เอาไปแฝนไว้เลย พี่ๆท่านใดที่ดูมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วยังไม่เข้าใจ เม้นสอบถามใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวแค่เลเห็นเม้นแค่เลจะมาตอบกลับอย่างแน่นอนค่ะ ไม่หวงสูตรนะคะ สูตรนี้ทำขายได้ เนี่ยเราก็เอาเชือกผูกขึงแบบนี้ และนำปลานะคะมาแฝนแบบนี้ได้เลย ที่เราแฝนแบบนี้นะคะ เราไม่ใช้วิธีการตากก็เพราะว่าเราจะให้น้ำในตัวปลาหรือน้ำขาวในตัวปลาเนี่ยไหลออกทางปากเขาให้หมดนั่นเองค่ะ แล้วเวลาเราตากเนี่ยเราอย่าลืมเอามืองับปากปลานะ น้ำขาวก็จะไหลออกทางนี้แหละค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ น้ำจะหยดหยดแบบนี้เลยเราจะใช้เวลาตากนะคะ สองถึงสาม ชั่วโมง เราทำขายทางออนไลน์เนี่ยก็จะผึ่งให้แห้งหน่อย แต่ถ้าแม่ค้าที่เขาทำแล้วก็เขาขายกันในตลาดเลย ผึ่งพัดลมแป๊บเดียวชั่วโมงเดียวเนี่ยก็เอาไปขายได้ แต่แค่เลเคยเห็นพ่อค้าแม่ค้าบางคนนะ พอเอาปลาทูเนี่ยขึ้นจากน้ำก็เอาไปขายได้เลยค่ะ ไม่ต้องตากไม่ต้องผึ่งลมก็มีสูตรเร่งด่วนเขาละเนาะ เราส่งทางไกลแล้วก็ผึ่งลมให้สนิทสักนิดนึง ส่งไกลของจะได้ไม่เน่าไม่เสีย ใช้เวลาตาก สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ แดดอ่อนๆแบบนี้ หรือถ้ามีแดดจัดๆเนี่ยก็สามารถตากได้นะ สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง ให้ตัวปลานะคะ หนังปลาตึงๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้ค่ะ หรือถ้าไม่มีแดดเปิดพัดลมคอยพัดนะคะ ช่วยก็ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แค่เลก็จะตากให้แห้งหนังตึงแบบนี้ เนื้อปลาไม่แห้งนะคะ เนื้อปลายังแน่นยังสดอยู่ค่ะ ปลาทูโอมานเป็นปลาทูที่เนื้อปลามันมากๆเลย ขึ้นชื่อมากๆ คนชอบด้วย ตัวใหญ่ด้วย และที่สำคัญเวลาเอามาทำปลาทูมันแบบเนี้ย เวลาเอาไปทอดท้องเขาไม่แตกนะคะ จะทำให้ดูสวยดูน่าทานมากๆวิธีการทอดค่ะ เราก็ทอดด้วยไฟอ่อนๆ ปลาทูสุกง่ายมากๆ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเดือดเป็นฟองปุดๆก็นำปลาทูลงไปทอดได้เลย ทอดไฟอ่อนๆ พลิกกลับไปกลับมา สองสาม ทีปลาทูก็สุกแล้วค่ะ ปลาทูเนี่ยเขาสุกง่าย ถ้าเป็นปลาตัวเล็กนะคะ จะสุกไวยิ่งกว่านี้อีกค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยสุกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเนื้อปลาทูมันของเรากันนะคะ ว่าเนื้อของเขาจะแห้งไหม นี่เห็นไหม เนื้อไม่แห้งนะคะ เนื้อสวย เนื้อแน่น เนื้อยังดูชุ่มฉ่ำอยู่เลยค่ะ นี่ดูใกล้ๆค่ะ เนื้อสวยเนาะ กลิ่นหอมมากๆ ลองชิมแล้ว สูตรนี้เค็มน้อยค่ะ จะมีความเค็มปะแล่มปะแล่ม เค็มของพวกน้ำปลา ไม่ถึงกับเค็มมากเหมือนวิธีการหมักเกลือนะคะ ถ้าสูตรการหมักเกลือเนี่ย มันจะเค็มมากกว่านี้ใช่ไหม ถ้าเวลาเท่ากัน เกลือนี่เค็มกว่าน้ำปลาอยู่แล้วเนาะ แต่น้ำปลาเนี่ยมันเค็มแล้วมันมีความนัวนะคะเนี่ยดูเนื้อเขาสิคะ เนื้อแน่น เนื้อยังชุ่มฉ่ำอยู่เลย เนื้อไม่แห้งนี่ ปลาทูมันค่ะ เรียบร้อยค่ะ วิธีการเก็บแค่เลก็จะทำสูญญากาศถุงละสองตัวแบบนี้ เวลาจัดส่งให้ลูกค้าจะได้จัดส่งได้ง่ายๆค่ะ จัดส่งแบบธรรมดาไม่เน่าไม่เสียนะคะ ส่วนถ้าใครทำกินเองไม่ได้จัดส่งไม่ได้ขาย แช่ฟรีซอยู่ได้เป็นปีๆไปเลยค่ะ